สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่น <laughs> เบสบอลกันอีกแล้ว
พีบีดีเข้าไปเลย
นะ ให้ใครต่อ
พี่ภูมิ
ไม่เอา มีนาดีกว่า
พี่ภูมิ
มีนา
เดี๋ยวพี่ภูมิเขาจะข้ามเก่ง
ไม่ ถ้ามันมาบุกบ้านเราล่ะโทรศัพท์ยิ่งกระตุกอยู่ หน้ากันบ้านยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ กันรั่วตลอด
พี่ยาได้ด้วย
โทรศัพท์กระตุกโทรสังคมนะมีนาเริ่มว่าโทรศัพท์มัน
มันไปแล้ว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 
มันจะมาบ้านเรา เฮ้ยทีมสีแดงไปเร็วจัง
ไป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 พี่ภูมิ ซื้อดาบก่อน ไอ้ซื้ออันนี้มากันบ้าง
ได้แล้วเว้ยกลับแล้ว
ฝากดูมันดูดูหลังด้วยนะมาขอ
เฮ้ยมันจะมามันจะมามันมันมามันมา
ยิ้มนายยังตอบบล็อกไม่เสร็จเลย
ต้องหนารีบมันมาแล้วยื้อกับมันอยู่ตกไปแล้วหนึ่ง
ยื้อมันไว้ก่อนนะ เอามันมันทุบมันทุบมันทุบ
เอาทุบทุบทุบ
กวนบัตทานนี่ไง
ต้องซื้อดาบไปแก้แค้นไปซื้อบล็อกก่อนดีกว่า ถ้าได้หนึ่งก้อนมาก็ซื้อบล็อกหินเลย เฮ้ยมันจะมามันจะมากลับก่อนกลับก่อน
มันทุบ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 มันกลัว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 มันมาหมูเด้ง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 
กลับก่อนกลับก่อน เอาอีกแล้ว ไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ยเอิงนะฝากดูหน่อยโทรศัพท์กระตุก
ดูอยู่
ซื้อของไม่ได้มันกดอัตโนมัติ
พี่มันมาแล้วมันมาพร้อมกับดาบพี่มันมาพร้อมกับดาบแล้วก็ทุบแล้วก็ทุบแล้วก็ทุบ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 
ก็นี่นะ
มันทุบมันกลัวแบบเลยมันทุบมันทุบมันทุบ
มันกลัวมันกลัวดูหน่อยดูหน่อยแล้วดึงเดี๋ยว
ดูอยู่
เดี๋ยวจัดดาบมาอันหนึ่งก่อน เฮ้ยกระตุกโอ้ไม่นะโอ้ไม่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 อย่ากดอัตโนมัติสิ
มันทุบมันทุบมันกลัวมันกลัวแน่เลยมันกลัวใช่ใช่ใช่
โอ้ยมันกดอัตโนมัติให้ภูมิโทรศัพท์ภูมิขนลุก เช็ดก่อน เล่นได้นะอยากเอามันอยู่ เอาเอ็มมอลเอายัง
ขอมีเงินซื้อดาบก่อน
ฝากดูหน่อยเด้อ
พี่ภูมิซื้อหินมากันบ้านยัง
เออว่ะขาดก้อนหนึ่ง มันทุบอ่ะมันมันโซนไว้อ่ะ
วิ่งไปพี่ภูมิต่อบล็อกแล้ววิ่งไป
อืม
เอา
ดูมันดิดักขนาดนั้นกลัวเราขนาดนี้แล้วหนึ่งแล้วสับยิ่งกระตุกอยู่มันจะอยู่ยังไงเนี่ย
ว้าว
เดี๋ยวเล่นเอง
แบบนะอย่าเพิ่งไปนะขอซื้อของก่อน
อยากรออีก นั่น จะไปสับกันทุกคน
บ้านยังไม่หนาไม่ต้องไปดูบ้านเขาดิ
หนายิ่งกว่าหิน
ยิ้มไปเอาเพชรมาก่อนไป
โอ้มันจะเอายังไงฮะมันกันอยู่ขนาดนั้น อยากได้ก็ไปเอาเอง แต่ไม่ไหวแล้วเห็นมันแล้วอยากเล่นกับมัน
อยากได้ทองอีกแปดก้อน
ทำเลย
ซื้อชุดเกราะไปต่อกับมัน
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยกดอัตโนมัติอีกแล้ว เป็นอะไรกันเนี่ยท่านผู้ชมตอนนี้ ต้องหาอะไรมาเช็ดให้มันลื่นที่สุด อืมจะไปตีมันไม่ไหวละหลายรอบละ
มา ฮะ
เอ้ยบ้านหนึ่งโทรศัพท์กดเองโทรศัพท์กดเอง เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
ไม่หายแล้วไป
ซื้อไม้จบหนาสุด
นี่มันเหรอ เอ้ยพี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันยังไม่มาช่วยด้วยโทรศัพท์กระตุก
เอาพี่อยู่นั่นเหรอ
เออแป๊บนึง
เฮ้ยเอ๊ะมันโดนบุกบ้านพี่ภูมิจังหวะนี้แหละ
ไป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 เอาไปเอาไปเอาไปเอา
จังหวะนี้เราต้องรออะไรเสี้ยวนาทีมันก็มีความหมาย
ติดลิขสิทธิ์จัด
เอ้ยมันโดนโดนบุกเข้าไปทุบเข้าไป
ขึ้นมาขึ้นมานะกลับมานะ มึงกลับบ้านก่อน โทรศัพท์ยิงกระตุกอยู่เล่นไม่ได้เลย เนี่ยกดเองอัตโนมัติชอบเลย
เออ สีส้มสีส้มมันโดนบุกสีส้มมันโดนบุก
สบายสบายชิวเลย แต่มันเครียด
จะไปคงยังพี่ภูมิน่ากลับไม่ได้
มันต่อทางให้แล้วโดดมาเอ้ยเดี๋ยวทุบบางจุดให้ ต้องรีบมานะเว้ย
ต่อทางไงวะน่ะ เร็ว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  อุ้ยนะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาหมูแดงหมูแดงหมูแดงพี่ภูมินะบอกให้ต่อทางให้นะพี่ภูมิก็ค่าลีลาทุกว่ะ
มีนา ไม่ได้ลีลามช่วยมีมันก็ทุบมาให้นาอยู่ไงเออ
นั่นบุกบ้านบุกบ้าน
ตีมันตีมันอย่าให้มันมา พยายามกันอยู่เว้ย มันก็ทุบให้มีนาแล้ว เอาสีส้มเตียงพัง
ส้มแตงแตกแล้วพี่ทำไงดีบ้านเรายังไม่ไปถึงไหน
บ้านเรายังเป็นขนแกะหนึ่งอยู่
บ้านมันอัน
แต่ตอนนี้โทรศัพท์มันกดเองช่วยด้วย
บ้านมันหินนานๆอ้าวลื่นพี่ภูมิบอกให้ต่อทางดี
อืม เอา <laughs> ต้องดูดีๆดิ
แล้วพี่มีตัวมาอีกพี่ฝากดูแป๊บนึงนะ ขอมีบ้านสักห้าสิบหลังอยากมีเงินสักห้าสิบล้านก่อน
ช่วยด้วยโทรศัพท์ลื่นจัดโอ้โหทุกคนตาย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 
ชักช้ามากเลยเห็นแล้วขัดใจ ขัดใจ
เอ้ยแต่สีส้มยังเหลือว่ะมันจะไปบุกกับมันเอง
นาแค้นสีเหลือง
ทำไม
ถึงแม้น่าจะทำอะไรมันไม่ได้นะ
มันยังไม่ได้ตีเตียงเราเลย ไม่เหมือนไอ้นั่นที่มันกดขี่เราตั้งแต่ต้นเกม โอ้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 มันไปบ้านเราหรือเปล่าโอ้ my god เธอสับสะบัด
สะบัดตกเหวเลย
ขอตังค์ซื้อชุดเกราะหน่อยไม่มีแล้ว
นาก็ไม่มีเหมือนกัน
เอาจะไหม
ก็มี
เฮ้ยพี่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 กดพี่พี่ยกเลิกก่อนพี่เลิกกระตุกให้ผมเห็นก่อนนะน่าจะดีกว่านี้
ทีมสีส้มมันยังห้าวสีส้มมันยังห้าวยังรีบบุกรีบบุกดูมันนะดู
เอา เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันตกมันตก
มาดิมาดิ
จะไปช่วยมันจะไปช่วย
ทีมเราเร็วรีบมา มันมีเพชรสกอร์นะเว้ย
แป๊บนึง เอาดาบโอ้โหเอ๊ะเอ๊ะเอาซื้อดาบก่อน
เก็บดีๆเก็บดีๆเอาเอากลับกลับ กลับกลับ กลับอีก
เอ้าไปไหน กลับไปเพื่อ
อีกก้อนนึงจะอัปเกรดได้
อืม
ใช้เวลาไม่นานเกินสิบนาที
ตายตายตาย เราจะไปเออขโมยเพชรมา เฮ้ยมันจะมา
บ้านเราวิ่งโคตรชำนาญเลยอ่ะชอบชอบชอบ สีเอเมอรัลพี่ภูมิ
อืมไม่อยากเสี่ยงแล้ว
ตีตีกับมันให้มันตายดิมันลีลามากเลย
หนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะขึ้น
มาดิลงมาดิลงมาดิ
มันจะลงมันจะขึ้นบนมันจะขึ้นบนมันจะขึ้นบนแผ่นแผ่นบนแผ่นบนทุบทุบทุบบล็อกทุบบล็อก มันจะขึ้นข้างบนตรงนั้นทุบบล็อกยัง
มาดิมาดิมาดิ ตบมันตบมันพี่ตบมันตบมันตบมัน ตบมัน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 
เฮ้ยวิ่งจุกจุกจุกไอ้นี่จุกไอ้นี่ชอบจุก เอากลับไปโดนกันทางตัวเอง นี่ เรียบร้อย อ่ะแฮ่
พี่ภูมิดูบ้านดีๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรามีภารกิจอันใหญ่หลวง
เกาะมาใส่เลย
พี่อย่าลืมมาเอาเพชรด้วยนะ
โอเค
แป๊บนึงเราดูมันวิ่งไป
อะไรจะตกเหรอ
ไม่
อะไร
มันตามมาไหมว้ายลื่น
ไม่มีใครตามมาเลย
เอาเหรอ แล้วทำไมไม่ไปเก็บเพชร
ก็การบ้านให้ไหนอยู่เดี๋ยวมันเก็บเอง
เพชรมันหายหมดแล้ว
ไม่เดี๋ยวมันเก็บเอมเมอรัลเองต้องถ่ายไม่เป็นเลย
ได้
ก็ไปแล้วเนี่ย
นายแค่หลอนเฉยๆไม่กลัวมัน
ต้องเก็บสิบแปดก้อนเหมือนเกมที่แล้วปะ
อืม
มีตัวตามว่ะวิ่งก่อน
เก็บสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบ
เฮลเฮล
เฮ้ยพี่ยุ่งมาไปเร็ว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 
เอาทุบบล็อกเถอะ
ทุบบล็อกมันทุบบล็อกมันทุบบล็อกมัน
โอเค
ได้มากี่ก้อน
ห้า
เออก้อนหนึ่งให้นานะ
อืมก่อนหูม
เออจำไว้ อย่างน้อยนะก็ได้เพชร มีเพชรใช้อย่างเหลือคุ้มจุกจิก
เฮ้ยดูบ้านก่อนเฮ้ย เช็คบ้านก่อน
แต่เหลืองนิดหน่อย
แต่บ่อยนิดนึง เกมหน้าตาแก๊สมาแล้ว
ใครตกตายนายจะด่า
<laughs> ก็เหมือนมีนานั่นแหละตอนวิ่งหนีเข้ามานี่ เฮ้ยไอเหลืองไอเหลืองตามภูมิไอเหลืองแค้นแค้นแขนแค้นแขนแขน
แต่ตอนนั้นไอ้ม่วงตามพี่หงนะ
ใช่รู้
ไอ้เหลืองน่าจะแค้นตอนนั้น
ไอเหลืองกลับไปแล้ว ไอเหลืองเกาะเพชรคิดดูดิ
เราเกาะอะไร
เกาะเกาะเหล็ก
เกาะฟ้า อืม
เฮ้ยเขาตีบ้านกันตอนเรากำลังทำฟาร์มอยู่
ไปเขาตีบ้านตีกันไปเถอะ พอเขาตีกันนะมันจะเหลือทีมสุดท้ายที่เก่งที่สุดมาให้เรา
<laughs> เราก็ยับ มีเพชรปะ
หืม
มีเพชรปะ
เอิ่มคือน่าจะมีได้ไงก่อน
โอ้โห ระวังเขาปลา Ender Pearl เหมือนปลาที่แล้วนะเว้ย เอ้ยทุยพูดผิดขออภัยทุกคนเกมที่แล้วเออ ฮะ อ้าโอ้เจ็ดเจ็ด emerald คุ้ม ไม่ต่อทางดีๆแล้วมีนะ
อะไร ยังมาโทษนะอีก
อย่ามา
ทั้งที่ตัวเองเดินสเมเลเก็กเอง
ไม่ น้องนาต่อทางไม่ดี เอ้าทีมเหลืองก็พังแล้ว แค่ทีมเราสินะ
จนใช่ไหม พ้นใจจะเลยไม่หู
โอ้ เก็บ emerald ครับ
เก็บมาเผื่อชุดเกราะนา แล้วก็ดาบนา
ที่นี่ไม่เผื่อสำหรับคนอ่อนแอ
สิบแปดก้อน เออเดี๋ยวเราทุบบ้านเองน่าจะเปิดให้มันมาทุบบ้านทุบแป๊บ
<laughs> โห ขาดอีกก้อนหนึ่งเอาปะ
เอาเอา
มีแค่สิบสี่ก้อนอะ
เอาเลยเอา
ผมต้องมาทำอาชีพ
ถ้าโลภมากมันจะตามมาตีตูดเรา
แต่แค่สิบแปดก้อนมันก็โลกสุดเลยนะเว้ย น้องนาต้องต่อทางดีๆให้หน่อยระหว่างตอนกลับบ้าน
เดินดีๆนะเดินด้วยความระมัดระวังสิพี่ภูมิ
เลือกสุดกลับบ้านอย่างรวดเร็ว <laughs> ไปต่อทางใหม่
เฮ้ยทำไมพี่ทำอย่างนี้
ไปต่อทางใหม่
เฮ้ยพี่ภูมิมันมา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 
เอ้ยโทรศัพท์กระตุกโทรศัพท์กระตุกใหญ่กลัว มันกดอัตโนมัติเลยเอามันเกินเราจะด้วย มายัง ไอเหลืองมันข้างอ่ะ ซื้อน้ำตาแก๊สปะ เดี๋ยวมันจะมีแผน B อยู่ เดี๋ยวรอลุมมัน เดี๋ยวผมรอได้หนึ่งก่อนเดี๋ยวจะซื้อฝากให้มันดู
ไอ้นั่นไอ้เหลืองน้องคายเหลือง
แค่นั้นหรอ มันกลับไปแล้ว โอ้ตกนาก็ไม่ต่อทางให้ดีๆล่ะ
แล้วพี่จะโทษนะทำไมนะบอกให้เดินอย่างระมัดระวัง
เอาแล้วตอนล่ะ
รู้ปะถ้าเราได้สิบแปดก้อนนั้นได้ไหมเรา
ของกลายเป็นมหาเศรษฐี
เราดี นั่นนั่นนั่น
โอเคมันกลับไปแล้ว มันมีแผนจะตีบ้านเราแน่เนี่ย
แค่ตีมันให้ตกพื้นมันก็ตายหมดแล้ว
มันเหลือตัวเดียวปะ
เหลือสองตัวปะไม่รู้ว่ามันไปสู้กับไอ้ม่วงแล้วยัง
น่าไปเอาเอ็มรอไป
เราคงจะเดินระมัดระวังกว่าพี่ภูมิ
โอ้ย
นั่นไงนั่นไงมันตามไปตีกันอยู่
มันก็จังหวะนี้ก็วิ่งดิ
พี่จนใช่ไหมคนใจเลย
อุ้ย เหลือตัวเดียวแล้วนะสีส้มอ่ะ
ไม่รู้แหละว่าได้กี่ก้อนแต่นะกลับบ้านแล้ว ยิ้มดูหลังให้นาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีตัวเฮ้ยเหลืองมาเหลืองมาจริงตามหลังอ่ะโดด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 
นายอยากเดินอย่างระมัดระวังวะ
มีนะแต่มันมาแล้วเฮ้ยบ้าน
เห็นป้าทำมือโป ยี่ภูมิ
คิวมันโอ้ไม่โอ้ไม่คิวมันตีมันตีมันให้โดนตีมันให้โดนภารกิจของเราคือการตีมันให้ไม่โดนให้โดนให้ให้โดนเออพูดผิดให้ไม่โดนเฉย <laughs> เอา
ให้มันรู้ ยิ้มตื่นตื่นนะตื่นตื่นก่อนยิ้ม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 ยิ้ม
ตีมันตีมัน มาแล้วมาแล้วหน้าเอาดิเอ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงพิมดูมันก่อนดูมันก่อน
จุกจุก มันกันไม่อยู่มันกันไม่อยู่พยายามกันไม่อยู่เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอย่ามาเล่าเรา
สิบเก้าก้อนบาหรือเปล่าพี่ ขึ้นไปขึ้นไปว้ายว้ายเดี๋ยวไม่เนยจังจังโดนกันที่เช้าเฮ้ยได้ได้ไง
นามีความพยายาม
ก็ตีมันฟรีโอ้กรอบเพชรตีไม่เข้าเลยหนาเกิน
ยิ้มตีมันตีมัน เออตีมันเถอะเดี๋ยวเราก็ตีมันเข้าเอง
มันมาปล้นของเราอีก
มาปล้นเหรอฮะ
มันไปไหนแล้ว
มันมันมันอยู่ในสักที่แหละของเราตีมันให้ตกก็พอพี่ยิมอย่าคิดให้
มันมันอยู่ไกลเกิน
อย่าอย่าตีมันให้ตายตีมันให้ตก
เกมันไปไหนแล้วเอาหาย
นั่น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 พี่มันวิ่งจูงมันวิ่งจูงมันวิ่งจูงไปเอาของ
น้องนาฝากดูแลบ้านหน่อยฝากดูแลบ้านหน่อยด่วนๆเลยฝากดูแลบ้านหน่อย
เออ ว้าว
มันจะซื้อดาบเพชรจะซื้อดาบเพชรเอ้ยมันไปอีกแล้ว
ว้าว
โอ้ยมันเห็นช่องเราแล้วมันเห็นไหมเอ้ยอย่าอย่าทำแบบนี้โอ้ลุมมันรุมประชาทันมันโอ้ยเดี๋ยวผมซื้อดาบเพชรก่อนซื้อดาบเพชรก่อน
มันตกกันไปแล้วยี่บูม
ไม่ไม่ ขึ้นไปดิไอ้น้องขึ้นไปไม่ตีมันอยู่ตีมันอยู่ดาบเพชรตีมันอยู่โอ้ยมันตุยมันตุยมันจะตุยแล้ว เดี๋ยวมันเหลืออะไร
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยเลือดเยอะเกินไม่ไม่
ยี่บูมตายนะตายนะตายนะตาย
โอ้ไม่ไม่วิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเพราะไอ้ ไอ้ถึงช่วงเวลาเตียงแตกแล้ว
ไอโชว์สปีด
ไปแล้วเจอ เอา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 ไปคนแรก
กูบาย
โอ้โหเลดเกมสิบสองก้อน
ไอเหลืองนะไอเหลือง
แขน
มันแค้นเรามาจากไหนวะ
ไม่รู้
พิมดูมันต่อบ้านแค่นี้นะ
เอาเตียงมันระเบิดแล้วไง ตอนนี้ไม่มีดาบมันจะมาปิดชีพหรือเปล่า
ไม่
ต้องไปบ้านไอ้ม่วงก่อนปะ
เดี๋ยวนะตามเอ้ยพี่ไอเหลืองมันฟาร์มเห็ดมันก็เดินเข้าสู่ปราสาท เอ้ยมันมีไอ้ม่วงด้วย นะว่าให้
โอ้โอ้โอ้
นี่พี่เดินยังไงเดี๋ยวฮะหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ นะแคน
ไปเปลี่ยนเกมเครียดถาม หาเกมคลายเครียดให้หน่อย ย้ายย้าย
ไปเราไปแบบต่อไปกัน
บางนะเลือกเลย ปวดหัวถาม
เหนื่อยทำ
โอ้โห
อ่ะ
โคตรปวดหัวเลยเครียด
เชี่ย
เฮ้ยต้องไปเวียนเทียนก่อนเวียนเทียนก่อน
อืมน้ำไม่ยุ่งกับหลวงพ่อจัสกิบิดี้ทอยเลตละ
ต้องไปหลวงพ่อเจ๊แม่
ระวังหลวงพ่อเจแม่ตีตีต้องผิด
<laughs> โอ้ยเครียด ปวดหัวกับตาที่แล้ว
อืมอืม
เอ้าไม่เห็นใครเลยอ่ะเป็นผู้เล่น วี ไอ พี
เออ งับนางเข้าไป
ก็ยังวิ่งได้ต่อ เอือก โอ้ย โอ้โน โอ้ ปล่อยมันตกเต็มๆเลยเมื่อกี้ ตอนนี้มันกำลังนำอยู่หรือเปล่าไม่รู้ โอเคเริ่มใหม่ เอ้าเฮ้ยลืม อึบอึบอึบ โอเค ข้างหน้ามันเดือดจัดอะ โอเคเข้าเส้นชัยแล้วเฮ้ยมันได้ที่สาม
อืม
ได้ที่สาม อ้าว
นายยังเดินวิ่งอยู่เลย
มาอยู่ตรงนี้มาแล้วนะ ที่สามเย้
น่าเริ่มใหม่โคตรไกล
เป็นไงได้ที่สามอื้อหือ โคตรแอกเลย
ได้แค่ที่สามเองเหรอ
ใช่
ตาก่อนได้ที่สามเหมือนกันนะ <laughs> เอ้าก็ที่สาม
สามปอม อ๋อ
ก็เราตายคนที่สามลืมเหรอฮะฮะลืมเหรอฮะลืมชาชาติเหรอ
ลืมเขียน โคตรง่ายแต่ด่านแต่ละด่านของอันเนี้ย เดินปกติ โอ้
วิ่งแล้วนะ
ยิ่งแล้วเนี่ย คิดว่าเดินปกติซะอีก ชนะแล้วโอ้ที่สิบเจ็ด อ้าว
นาทีที่ สิบเจ็ด
มันติดท็อปว่ะโคตรเชื่อเกมเนี้ย ตึงเกิน อ้าวเอ้ยนี่ไงนี่ไง
ที่สามเองเหรอตาก่อนก็ที่สามไม่ใช่หรอ
เอา
ที่สาม
ครั้งที่แล้วมันได้ที่หนึ่งที่สองนะ
ที่สาม
อ๋อ
ที่สองได้ยังไงก็มัน
มันมีตาที่ได้ที่สองอยู่
ก็มันยังมีเหลือไอ้ม่วงกับไอ้ ไอ้เหลือง
ไอ้ เหลืองกับ ต้องลองไปออปปี้จริงๆละ
ครั้งหน้าอย่าเดินพลาดอีกนะนะแคน รู้ป้าถ้าตอนนั้นพี่ไม่ออบบี้พลาดใช่ป้าเราจะได้เกาะมาสู้กับมัน
<laughs> จริง ตัวยังด่านแรกเลย
มาตุยด่านสองอ่ะ
โดนบล็อกเหรอ
ดีเซ่
มันเข้าประตูละ นำละนำละ
ครบตู
โอ้โหระเบิดเต็มคำเลย
ไปแล้วมั้ง
มันขึ้นบันไดแล้วนะเอาดิชวนกัน
อันนี้มันขึ้นยังไงวะ เอ้า
อืม
บันไดก็ได้อะบันไดก็ได้ ผ่านประตูอีกประตูแล้วมั้ง
มันจะไปด่านสามแล้วเนี่ย เนี่ยเข้าประตูที่สามแล้วเนี่ย เออตก ตก
อืม
เอาดิมันอยู่ด่านสามแล้วโอ้ตกอีกละ ตกอีกแล้วมันลื่นโอ้ควบคุมยาก
ไปด่านสามแล้วก็
ดูด่านมันแข็งยัง
เลยไม่เออตายตายอยู่นั่นแหละ
มันอยู่ด่านระเบิดแล้วนะเข้าประตูที่สี่แล้วนะ
คือนั้นต้องรู้สึกยังไงเหรอ
ดีใจแฮปปี้
อ้าว โว้ย อุตส่าห์ผ่านด่านน้ำแข็งได้แล้วแท้ๆ
โดนเกรียนโอ้โหธนูเต็มคำเลย รสชาติธนูมันเป็นแบบนี้นี่เอง เฮ้ยเข้าเส้นชัยแล้วโอ้โหได้ที่ ได้ที่หกโอ้ อ้าว อ้าว อ้าวฮะ ไปอีกไปอีก
ไม่ผิดให้มันเกิดแต่กับนาง
ต้องมานั่งลุ้น ตั้งลุ้นกับมีนาโอ้ เอาใช้ทำไม ไม่ต้องกระโดด วิ่งปกติก็ได้มั้ง เนี่ย เฮ้ยจะทันไหมจะทันไหมอีกนิดเดียว เฮ้ยสามสองหนึ่งโอ้โห
อืม <laughs> ที่สิบห้าเฮ้ยได้เยอะกว่าที่เมื่อกี้อีกนะ
ตอนสุดท้าย ทุกคนครับเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย